เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์และเจ้าคณะอำเภอรำดวนธรรมยุทธ์ ขอเรียนเชิญครับ หลังจากนั้น พระเดชพระคุณท่าน ก็จะได้มอบ ใบประกาศอนุโมทนาบุญให้กับท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์ท่านผู้บัญชาการ กองพลทหารที่หกและผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ที่ได้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา นะครับเป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนา บำรุงพระสงฆ์องค์เจ้า นะวันนี้ พระเดชพระคุณท่านก็ได้มอบนะครับ ใบประกาศอนุโมทนาบุญนะครับ นะซึ่ง เพื่อเป็นการ มอบนะครับต่อท่านประธานในพิธีนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามลำดับครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายปริตังพุทธมังคารัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังพุทธมังคารัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายปริตังพุทธมังคารัง